ได้ชื่อหรือยัง อ๋อ น้องใหม่ใช่ไหม โอ้ยรู้สึกไม่สบาย นี่ น้อง น้อง ทุกคนคือหนูอะไปหาชื่อมาใช่ไหม พูดแล้วก็ต้องเสิร์ชมีชื่อหลายชื่อที่ประทับใจ ชื่อสิงห์ถนนไม่ใช่ น่ากลัว เดี๋ยวนะ แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งแบบว่าชื่อแบบ MARMINK มาเมนว่าน่ารัก ไฮกับนอนเนี้ยมาดูก่อน ให้ นี่ คือมีชื่อสองชื่อ อยากให้ชื่อไข่แดง กับอีกชื่อนึงชื่อดก ทุกคน <laughs> ชื่อทุกคนน่ารักมาก เราจะลองมาโหวตกันว่ามีสองชื่อนะคะ ว่าดกกับไข่แดง <laughs> จะให้น้องชื่ออะไรอะฮัลโหล ว้ายไงถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดี โอ้ยอย่าเพิ่งพูด เออ ชื่ออะไรเราอะไม่รู้ อยากชื่อไข่แดงไหม อยากชื่อไหม ชื่อดกไหม ดก เออไม่ตอบอาจจะไม่ชอบตกลงชื่อดกหรือชื่อไข่แดง ทำไมเสียงเจี๊ยแจ้วจังเลยฮะ ดกไหม หรือว่าไข่แดง ทุกคน ชื่ออะไรดีคะ อ่ะยิงไม่คุยด้วยอีกแล้ว เนี่ยทุกคนคือแบบชอบหยิงมันไม่คุยกับหนูอะเออ เออ อะไรอ่ะ มิกรวมกันค่ะไม่ได้ทุกคน เป็นอะไร น่ากลัว เดี๋ยวนะ เราต้องกระซิบเดี๋ยวนางพูดตาม เออ รู้แล้ว รู้แล้วว่าอยากพูด อืม จ้ะจ้ะจ้ะใช่ไหมชอบเถียงเนาะ ไม่ได้คุยด้วย คุยกับแฟนคลับคือมันแบบอะไรอ่ะ จะไม่คุยด้วยแล้วนะ แล้วแต่ อยู่ดีๆพูดเองมีหล่อนนะ เออจริง คือมันเป็นนกสีแดงก็เลยให้ชื่อว่าดกอะ แย่มากอะ โอเคเราตั้งชื่อให้ว่าชื่อน้องดกนะคะ น้องดก ชอบชื่อนี้ไหม อ่ะชอบไหม แล้วชอบไหม ถามก็ตอบว่าชอบไหม โอเคค่ะทุกคนก็คืออันนี้คือการเว้นจังหวะหายใจ เออ หยุดพูด หยุดพูด เงียบ โอ๊ย ทุกคนก็คือวันนี้หนูจะไม่ได้คุยกับทุกคนแหละ ทำไมชอบกันซีน่ะ เสียงสูงทำไม ปวดหัวนะคะ ตอนกลางคืนพูดเองนะคะ มีทูเนี่ยซักฝุ่นไหม ดกดีดง ไม่น่าใช่ อยากเต้นดกดีดงไหม มา เดี๋ยวเปิดให้ฟัง ไม่เคยฟังอะดิ เพลงเขาดัง 150 ล้านวิว
แต่จังหวะถือใจส่วนกันไปมาสู่ สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยัง
อ้าว นิ่ง นิ่ง ไม่เคยฟังอะดิ เฮ้ย เฮ้ย ดา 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 ยามมีบุญมีงานพี่น้องพากันแตกอยู่ทุนทุนพากันไปฟ้อนไปฮ้อนไปม่วนพากันมาลุมตุ่มโฮม ต่อต่อต่อ อียังบ่เคยคุ้นเคยกับหมู่เคยเลยสะกิดจังหวะในให้เออ <laughs> หมดแต่คำ แดดสิฮ้อนปานใดพอมีผู้ใดสิแล่งเข้าห่มแห้งระดมหมู่มวลมักม่วนกุมที เออกระปังนะ เฮ้ยท่อนฮุกด้วย เป็นจังหวะโดดิดง โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด งงงงอะชอบอะดิชอบอะดิชอบอะดิ ชอบอะดิชอบอะดิ เสียงอย่างดังอะ น้องชื่อดกไงแล้วก็เลยเปิดเพลงดกดีดงให้เราฟัง พูดก็พูดให้มันจบ เฮ้ย ยังไม่ได้คุยด้วยเลย อืม อ๋อให้พี่ลีนะคุยกับดกก็น่าจะดีพี่นะคงงงค่ะ อืมจริงจริง สงสารอะ พังแล้วน่าจะพังเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะพาไปคุยกับสองคนคือพี่ลีนากับพี่เจิ้นนะคะ เออ เจ้าเขา นี่นี่นี่ คุยกับ เป็ดไหม สวัสดี เราชื่อดกนะ เฮ้ยพูดเพราะๆอย่าพูดไม่มีหางเสียง เราชื่อดกนะ เฮ้ย แนะนำตัวกับคนอื่นหน่อยสิ ชื่อดก ชื่อดกนะ เธอชื่ออะไร ไม่มีสัมพันธ์ทำไมตรีกับคนอื่นบ้างสิฮะ ดกเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่แล้วนะ ไปออกไลฟ์ไปอยู่ไกลๆ เฮ้ยปวดหัวกระดกเหมือนกันแล้วเนี่ย จะไปทำไมทุกคนต้องให้เอาดกไปทำอาหารน่ะเอาไปเป็นคอนเทนต์ทำอาหารอะ ถ้าเธอกระซิบเบาๆน้องจะเป็นยังไงมา สวัสดีจ้ะ เรา โอ้ยตกใจ เราชื่อไข่หวานนะ เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร ชื่อใด ชื่อดกหรือเปล่า ชื่อดกเปล่า เธอ ชื่อดกหรือเปล่า ชื่อดกปะ ตกลงชื่ออะไร Hello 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 ดก ตอบ ตอบ เอา ตอบ ตอบ เออ ชื่ออะไร ดก เออ ไงเอาไงฮะเอาไงหืม อุ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ